สวัสดีค่ะ คำนวณหวยลาวนะคะ ประจำงวดของวันที่ 2 กันยายนนะคะ เริ่มต้นคลิปแรกนะคะ กับเลขคำนวณ 3 ตัวท้ายค่ะ 3 งวดเหมือนเดิมนะคะ เริ่มคำนวณวันที่ 9 วันที่ 19 สิงหาคมนะคะ ไล่ไป 3 งวดจากสถิตินะคะที่คัดมา สูตรนะคะก็ตามนี้นะคะ ซ้ายมือตามนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นการคิดสูตรย้อนหลังนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นแค่เพียงแนวทางที่เราคัดตัวเลขจับชุดแล้วก็นำมาเสนอให้ดูนะคะ สำหรับในสูตรแรกค่ะ ใช้หลักหมื่นนะคะ เท่ากับเลข 2 บวกกับหลักร้อยนะคะ คือเลข 6 หลัก 10 เลข 3 ค่ะ หลักหน่วยนะคะ เลข 0 บวกด้วย 1 ค่ะ 2 บวก 6 ได้ 8 8 บวก 3 ได้ 11 11 บวก 1 ได้ 12 ค่ะ สูตรที่ 2 ค่ะ หลักหมื่นคูณด้วย 2 2 คูณ 2 ได้เท่ากับ 4 หลักพันนะคะ เป็นเลข 4 หลักร้อยเป็นเลข 6 หลัก 10 นะคะ เป็นเลข 3 บวกด้วยเลข 8 นะคะ 4 บวก 4 ได้เท่ากับ 8 8 บวก 6 ได้ 14 4 บวก 3 ได้ 7 นะคะ 7 บวกกับ 8 ได้ 15 สูตรที่ 3 ค่ะ ใช้หลักหมื่นเท่ากับ 2 หลักพันคูณด้วย 3 4 3 ได้เท่ากับ 12 หลัก 10 เท่ากับ 3 หลักหน่วยเท่ากับ 0 บวกด้วย 3 ค่ะ 2 บวก 2 ได้ 4 4 บวก 3 ได้ 7 นะคะ 7 บวก 3 ได้เท่ากับ 10 เป็นเลขออกมาคือ 250 นะคะ ของวันที่ 23 3 ตัวท้ายคือ 025 ได้ไม่ตรงนะคะ ได้ 3 ตัวโต๊ด ต่อไปวันที่ 23 ค่ะ สูตรที่ 1 ใช้หลักหมื่นก็คือเลข 5 บวกด้วยหลักร้อยนะคะ เท่ากับเลข 0 หลัก 10 เท่ากับเลข 2 ค่ะ บวกด้วยหลักหน่วยนะคะ เป็นเลข 5 แล้วก็บวกด้วย 1 คงที่ค่ะ 5 บวก 2 ได้ 7 7 บวก 5 ได้ 12 12 บวก 1 ได้เท่ากับ 13 สูตรที่ 2 นะคะ ใช้หลักหมื่นก็คือเลข 5 คูณ 2 นะคะ ได้เท่ากับ 10 บวกด้วยหลักพันนะคะ เป็นเลข 1 หลักร้อยคือเลข 0 หลัก 10 คือเลข 2 บวกด้วย 8 1บวก2ได้เท่ากับ3 3บวกกับ8ได้เท่ากับ11ตัวที่3นะคะใช้หลักหมื่นรอบนี้เป็นเลข5บวกด้วยหลักพันคูณที่3 1คูณ3ได้เท่ากับ3หลัก10เท่ากับเลข2ค่ะ หลักหน่วยเท่ากับ5บวกด้วย3นะคะ5บวก3ได้8 8บวก2ได้เท่ากับ10 10บวก5ได้15 5บวก3ได้เท่ากับ8ชุดนี้ได้มาเป็น318นะคะวันที่26 138นะคะก็ได้เลขชุด3ตัวโต๊ดนะคะไม่ได้เลขตัวตรงนะ ต่อมางวดวันที่26ค่ะ สูตรที่1นะคะใช้หลักหมื่นก็คือเลข9บวกด้วยหลักร้อยนะคะเป็นเลข1หลัก10นะคะเป็นเลข3หลักหน่วยเป็นเลข8บวกด้วย1 9บวก1ได้10 10บวก3ได้13นะคะ3บวก8ได้เท่ากับ11 11บวก1ได้เท่ากับ12สูตรที่2ใช้หลักหมื่นคูณด้วย2 9คูณ2ได้18บวกด้วยหลักพันนะคะเท่ากับเลข6หลักร้อยนะคะเป็นเลข1หลัก10เป็นเลข3บวกด้วย8 8บวก6ได้14 14บวก1ได้15 15บวก3ได้18 8บวก8ได้16ตัวที่3นะคะใช้หลักหมื่นก็คือเลข9หลักพันคูณด้วย3 6 3ได้18หลัก10เท่ากับเลข3หลักหน่วยเท่ากับเลข8แล้วก็บวกด้วย3นะคะ9บวก8ได้17 7บวก3ได้เท่ากับ10 10บวก8ได้18 8บวก3ได้เท่ากับ11ได้ออกมาเป็นเลขชุด261นะคะ ตรงกับผลงวดวันที่30นะคะที่เพิ่งผ่านมาล่าสุดก็คือ261หลักร้อยหลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะคะเราก็จะได้ทำการปักหลักจากงวดนี้ไปเลยนะคะ ต่อไปงวดของวันที่30สูตรที่1นะคะเราใช้หลักหมื่นก็คือเลข1หลักร้อยนะคะเท่ากับเลข2หลัก10เท่ากับเลข6หลักหน่วยเท่ากับ1แล้วก็บวกด้วยเลข1นะคะเลขคงที่ 2บวกกับ2 1บวกกับ2ได้3 3บวก6ได้9 9บวก1ได้10 10บวก1ได้11ตัวต่อไปนะคะใช้พันหลักหมื่นนะคะคูณด้วย2 1คูณ2ได้เท่ากับ2หลักพันเท่ากับเลข7หลักร้อยเท่ากับ2หลัก10เท่ากับ6บวกด้วย8 2บวก7ได้9 9บวก2ได้11 11บวกกับ6ได้17นะคะแล้วก็7บวกกับ8ได้เท่ากับ5ตัวสุดท้ายค่ะใช้หลักหมื่นเป็นเลข1หลักพันคูณด้วย3ค่ะ7 3ได้21หลัก10เท่ากับ6หลักหน่วยเท่ากับ1นะคะแล้วก็บวกด้วย3ค่ะ1บวก1ได้2 2บวก6ได้8 8บวก1ได้9 9บวก3ได้เท่ากับ12ค่ะตัวเลขที่ออกมานะคะเป็นเลข152อาจจะคล้ายกับงวดก่อนนะคะคือ261ต่างกันแค่เลข6นะคะเรามีเลข5เข้ามาแทนก็ลุ้นกันนะคะ2ตัวนะคะ15 12ค่ะแล้วก็52ชุดนี้เป็นเลขที่เราจับมาให้จากเลขเด่นนะคะก็ฝากไว้เป็น1ชุดสำหรับงวดวันที่2ที่กำลังจะมาถึงค่ะในคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ